Hi ทุกคนพบกันต่อในรายการ FANVERSE Thailand เกียมระเบิดตุ้มอย่างแน่นอนการงานกลับมาของหนุ่มๆ แก๊งตัวเลข NCT 127 ใน World Tour ครั้งที่ สี่ ที่มาเสิร์ฟเส้นไทยถึง สอง รอบการแสดง เห็นใครๆก็บอกว่าเส้นไทยเนี่ย มีแต่คนหน้าตาดี เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีกว่าว่า fanboy และ fangirl เนี่ย จะจัดเต็มแฟชั่นกันมาขนาดไหนตามๆมาเลยค่ะ ได้ข่าวว่าเส้นไทยหน้าตาดีทุกคน
ถูกจริงทุกอย่าง หลักฐานค่ะอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
ให้คะแนนตัวเองหน่อยวันนี้เต็มสิบให้เท่าไหร่
ร้อยเลย
ร้อยให้ล้านค่ะ พร้อมมาก
โหวันนี้งามอย่างไทย มาในธีมอะไรคะวันนี้
แม่แฟนก็ได้ค่ะ
เสื้อนะคะก็จะเป็นเสื้อ I love Mark Lee นะคะ แล้วก็มากับกระโปรงสีดำแล้วก็รองเท้าสีดำ
เป็นเจ้าหญิงของหนุ่มๆค่ะหนุ่มๆ NCT หนึ่งสองเจ็ด
ต่อให้มันจะร้อนขนาดไหน แต่ว่าเราขอเวอร์ขอเชิดไว้ก่อน สูทต้องมายังไง แขนยาวยังไง ต้องมาหมดอยู่แล้ว
เจอหนุ่มๆครั้งล่าสุดเนี่ยเมื่อไหร่
คอนสามที่มอทอค่ะ
ตอนเดือนสิงหามาค่ะ คอนเดี่ยวของพี่โดยอง
เจอมาค่ะตอนคอนดรีมโชว์สาม
รู้สึกยังไงกันบ้างกับ World Tour ครั้งที่ สี่ ของเขาคะ
ร้อนแรงเหมือนอากาศประเทศไทยมาก ตื่นเต้นค่ะที่จะได้เห็นแฮชานที่แพล
ไว้ใจเพราะเชื่อแน่นอนว่า หนึ่งสองเจ็ดทำถึง เพราะว่าครั้งที่แล้วคอนสามก็คืออุ้ยระเบิดคอแตกกันเลย
เมนโดยองแล้วก็ต้องมาส่งโดยองเข้าโกง เป็นคาราโอเกะที่ใหญ่ที่สุด
stadium เรามีลุกเป็นไฟแน่นอน
กดบัตรกันยากไหม
ก็หลับตาปึ๊บเอ้ยก็คนมันจะได้มันก็ได้อะค่ะ
ว้ายเธอวาสนามาก
ยี่สิบวิค่ะ
ยี่สิบวิทำไมกดได้เร็วขนาดนั้นคะ
เอาบัตรที่คิดว่าคนจะแบบไม่แย่งกันนะคะ
ขนลุกสวดมนต์ทุกสำนักสำนักไหนว่าดีสำนักว่าดังเราไปหมด
เพลงไหนของ NCT ที่แบบแค่ขึ้น intro มาแล้วแบบร้องได้แบบต้นจนจบเลย
ตอบพร้อมกันไหมคิดว่า
เออ
สติกเกอร์ like a sticker sticker เสียงคุยตำนาน เสียงปีตำนานนี้เลย
เพลงไหนของ NCT 127 ที่คิดว่าเหมาะกับบรรยากาศของประเทศไทยมากที่สุด
Cherry Bomb เพราะว่าด้วยความที่แบบประเทศไทยมันร้อนแล้ว เราก็ต้องเพิ่มความร้อนด้วยการแบบมีระเบิดเพิ่มขึ้น
จากที่เราระเบิดตูมตามแล้ว เราก็ต้องไปสวรรค์เพราะว่าเราจะไป Highway to Heaven ไง
Favorite อะค่ะ ประเทศไทยคิดว่าเป็นประเทศที่ favorite ที่สุดในกลุ่มของ NCT หนึ่งสองเจ็ด
และมันเนสกระหายน้ำค่ะช่วงนี้ อยากอยากใช่ค่ะคอแห้ง
Walk เท่านั้นเดินเข้าไปหาหนึ่งสองเจ็ดอย่างเชิดๆเลย
ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยแอบเอาของใส่ในกระเป๋าของ member ของเราได้หนึ่งอย่าง อยากจะเอาอะไรแอบใส่ลงไปคะ
ใส่พี่โดยองปังอากุปังขนมปัง
อยากใส่หงไทย สดชื่นคุณแม่จะได้แบบสดชื่นบ้างเจออากาศร้อนๆแบบนี้แบบหงไทย
เราก็ต้องเพิ่มความแซ่บของแบบอะไรไทยๆที่แบบมีแค่ประเทศไทยเท่านั้นก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ด
อยากจะใส่สเปรย์ฉีดคอค่ะ เพราะว่าร้องเพลงไงจะได้ไม่เจ็บคอ
เป็นหัวใจของเราได้ไหม
ใส่ลูกชุบค่ะ
คือเอาลูกชุบมาแจกด้วย
นี่ก็คือเป็นเลข หนึ่งสองเจ็ด
ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยติดอยู่ในลิฟต์กับเขาหนึ่งชั่วโมง อยากจะทำอะไรในหนึ่งชั่วโมงนั้น
ขอทำคอนเทนต์สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
ผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นลิฟต์
ให้น้องแข่งกับพี่โดยองค่ะว่าใครจะชนะเธอหรือฉัน
ถ้าสอนศัพท์กระแสให้เขาได้หนึ่งคำอยากจะสอนคำว่าอะไร
ชีเสิร์ฟพี่เสิร์ฟ หมู พี่ยอมแล้วหมู
ขอสามคำให้กับหนุ่มๆหน่อยค่ะ
พี่หล่อเกิน
ฮอตมากๆ so handsome รักนาเล่ค่ะ
โคตรตัวพ่อ
โคตรตัวเท่
หล่อสู้แดด
โปรดทราบขนาดนี้หน่วยนสจอ้วมพร้อมออกปฏิบัติการแล้ว ขอให้เส้นไทยทุกคน โปรดอยู่ในความเหยินอย่างพร้อมเพรียงกันถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ตัวเลขที่มีความหมายที่สุด คนห้าประกาศได้เลย
เลขที่ออก หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ดอ้วม
Support เส้นคนนี้ได้ไหมคะ support เส้นคนนี้ได้ไหมคะ support เส้นคนนี้ได้ไหมคะ เอาไปเลย สาม ที
หนูรอพี่ทหารที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะคะ
หนุ่มๆแก๊งตัวเลขฮีเสิร์ฟปึ้งจน stadium ปังทำเอาชาวเส้นเนี่ยหาทางกลับบ้านไม่เจอ ขอให้ทุกคนนะคะ พูดพร้อมกันว่าเยี่ยมจริงๆ ให้กับผู้จัด เอส เอ็ม ทู Thailand ที่ support ชาวเส้นเสมอมานะคะ และครั้งหน้า FANVERSE จะไปบุกงานไหนคอนอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะ สามารถดูรายการย้อนหลังได้ทุกช่องทางของ Mono ยี่สิบเก้า ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของเราแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ในเวลาดีๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย